เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เราต้องขี่ เข้ามา กลางตัวเมืองเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เดินทางมาเข้าสู่ภาคเหนือแล้วกันนะ คือที่เพชรบูรณ์กับพิษณุโลกนะครับ ก็จะเป็นภูเขา <laughs> คือข้ามเขามาตั้งแต่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ มีลงพื้นราบตรงหล่มสัก แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อเขาอีกชุดหนึ่ง ก็จะลงเขามาที่พิษณุโลกนะครับ ซึ่งก็ทางหลวงหมายเลข 12 เนี่ยก็จะพาเราวิ่งผ่ากลางเมืองพิษณุโลกมาเลยนะครับ แต่ก็เป็นทางกว้างนะ ทางกว้างแล้วก็การจราจรถือว่าคล่องตัว มีไฟแดงดักเป็นระยะนะครับ จะแวะกินข้าวแวะพักรถเติมน้ำมันอะไรมีให้หมดนะครับ จะซื้อหยูกซื้อยาอะไรมีหมดเลย แล้วก็ ความแตกต่างของภูเขาเพชรบูรณ์คือช่วง น้ำหนาว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว นะครับ กับ เขาค้อ ที่จะมาลงพิษณุโลกเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์กันแหละ อันเนี้ยเขาสองลูกเนี่ยมันต่างกันอยู่นะ คือช่วงน้ำหนาวเนี่ยมันเป็นทางเลนสวนมันทำเวลาไม่ได้เลยนะครับ โค้งเล็กโค้งแคบนะครับ แต่ว่าธรรมชาติมากๆนะครับ ใกล้ชิดธรรมชาติดีนะครับ ส่วน ช่วงเขาค้อ ช่วงเขาค้อเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นไฮเวย์มันทำความเร็วได้นะครับ มันเป็น4เลนกว้างนะครับ วิ่งแยกกันเลยสบายๆ แต่ก็นั่นแหละมันกว้างแต่ก็มันก็มีวิวให้ดูอีกแหละ แต่วิวของทางเขาค้อเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่เกษตรซะส่วนใหญ่แล้ว มันก็จะเป็นแปลงเกษตรเป็นเขาหัวโล้นเป็นอะไรไปนะครับซะเยอะ แล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างที่ไว้รอรับนักท่องเที่ยวที่เขาชื่อเขาดังมาแต่เดิมนะเขาค้อนะ มันก็เลยมีอะไรให้ดูเยอะหน่อย ก็เลยมาชิลครับ มาชิลจนกระทั่งลงมาถึงพิษณุโลกก็ค่ำพอดี ผมก็เลยพักก่อนคืนนึง แล้ววันนี้เราจะเดินทางต่อนะครับ กับระยะทางที่เหลือ จังหวัดเป้าหมายต่อไปคือจังหวัดสุโขทัยครับผม ตอนนี้กำลังจะเข้าตัวเมืองสุโขทัยอ่ะ คราวนี้มันมีอยู่2เส้น เดี๋ยวนะผมดูก่อน มันหมายเลข12ทั้งคู่เลย อ๋อ โอเค12เดิมมันเข้าตัวเมืองสุโขทัยนะครับ นี่เห็นเจอป้ายแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่ เลข12มันจะต้องวิ่งเข้าตัวจังหวัดสุโขทัย ตัวเมืองผ่าตัวเมืองไปเลยอีกอันหนึ่งนะครับ นี้ก็ขี่เข้ามาทางเข้าเมืองสุโขทัยก็กว้างนะ ถนนกว้างมาก ช่วงจากพิษณุโลกมาสุโขทัยนะครับก็จะเป็น วิวท้องนาเป็นพื้นราบและไม่มีภูเขาและ ข้างสองข้างทางก็จะเป็นผืนนาใหญ่ๆโอ้โหแบบ สมแล้วที่เป็นเมืองราชธานีในอดีตนะครับ และเดี๋ยวนี่จะเป็นการขี่เข้าตัวเมืองสุโขทัยครั้งแรกของผมเลยเดินทางมาเยอะนะแต่ว่า ไม่เคยได้เข้ามาเลยครับในเมืองสุโขทัยเนี่ย แน่ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับเป็นรถไม้นะครับเป็นรถโดยสารสองแถวสมัยก่อนน่ะ ดัดแปลงมาจากรถบรรทุกนะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาต่อ เมื่อกี้ก็เจอที่ทางหลวงทางไฮเวย์ไปรอบนึงแล้ว แยกกลางเมืองเลย เป็นเหมือนสามแยกปะ ไหนเนี่ยซ้ายเหรอ นี่เหรอ ใช่เหรอหอนาฬิกา ซ้ายเหรอ12ไหม หาหมายเลขไม่เจอ น่าจะใช่นะครับ ออกมาทางธนาคารกสิกรไทย ใช่ไหมใช่ ใช่นะครับโอ้หมายเลข12ต้องเจอวงเวียนหอนาฬิกาเบี่ยงซ้ายนะครับ แล้วก็มา วัดราชธานีอยู่ขวาแล้วก็มาขึ้นสะพาน สะพานครับ สะพานพระร่วง นี่ครับหมายเลข12ของเมืองสุโขทัยครับ ผ่ากลางเมืองกันมาเลยทีเดียว โอ้โห ถือว่าได้ชมเมืองกันเยอะมากนะถนนเส้นนี้ถ้าจะวิ่งตามหลักเดิมเลยเนี่ย เจอแล้ว หมายเลข12 เดี๋ยววงเวียนครับ เดี๋ยววงเวียนถนนเฉลิมพระเกียรติ อันนี้ถ้าเลี้ยวขวานี่แผนในป้ายบอกว่าไปจังหวัดตากเลี้ยวขวานะครับ แต่ว่าของเราจับหมายเลข12เป็นหลักครับ ก็ให้ตรงขึ้นไปทางอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ดูซิว่า ใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อน หาป้ายหมายเลข12อยู่นะเนี่ย ใช่ครับตอนนี้ยังในแผนที่ของ Garmin Street Cross ยังบอกว่าเป็นหมายเลข12อยู่นะครับ แต่ว่าถนนช่วงนี้จะเป็นทางสวนกันแล้วครับเป็นเลนสวนแล้ว นี่ครับเบี่ยงซ้ายออกมาครับก็จะเจอทางหลวงหมายเลข12อีกรอบหนึ่งจริงๆไม่อีกรอบหรอกก็คือเราเกาะเลข10 12มาตลอดนะครับ ตากอีก61โลไปกัน ครับตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึงจังหวัดตากนะครับ ก็ผ่านหน้าอบจ.จังหวัดมานะครับจากสุโขทัยนะครับ ออกมาที่อำเภออะไรนะด่านลานหอยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะอันนั้นคือก็พอออกมาจากสุโขทัยก็มาผ่านตัวชุมชนอีกที่หนึ่งที่ด่านลานหอยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่เป็นทางตรงยาวยาวแบบไม้บรรทัดเลยนะครับ แล้วก็ผิวทางก็ยังคงดีเป็น4เลนแยกซ้ายขวานะครับ ฝั่งละ2รถน้อยวิ่งคล่องมากนะครับทำความเร็วได้ แต่ว่าก็จะห่างนะไม่ค่อยมีชุมชนเท่าไหร่ ถ้าเป็นกลางคืนอาจจะเปลี่ยวนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึงที่จังหวัดตากแล้ว ซึ่งตอนนี้เราจะมาเจอแยกที่มาตัดถนน หมายเลข1นะครับ ก็คือพหลโยธินที่จากกรุงเทพขึ้นไปที่ภาคเหนือนั่นเอง ตรงนี้เป็นแยกที่หลายคนอาจคุ้นเคย ถ้าเราไปเชียงใหม่เนี่ย เราจะผ่านตรงนี้นะครับ เลยโรงพยาบาลตากมาใช่ไหม ตรงขึ้นมาจะเป็นไฟแดงเกือบสุดท้ายนะ เป็นแยกใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราวิ่งตามหมายเลข12เนี่ย เราจะมาถึงตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้ว หมายเลข12มันจะหายไปครับ ถ้าตรงไปมันจะเป็นหมายเลข1400เห็นไหมถ้าเลี้ยวขวาหมายเลข1เลี้ยวซ้ายหมายเลข1นะ แต่หมายเลข12มันหายไปนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะไปเริ่มต้น12อีกทีหนึ่งเราจะต้อง เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ แล้วก็ไปข้ามแม่น้ำนะครับ หลังจากนั้นเราจึงจะไปเจอแยก เลี้ยวขวานะครับ ที่เป็นหมายเลข12อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นถนนวิ่งจากตากไปอำเภอแม่สอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือระยะทางไม่มากแล้ว แต่ว่าทางที่เหลือ ได้ข่าวว่าสนุกน่าดูไปดูกันครับ เบี่ยงซ้ายลงไปทางกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ไม่ต้องติดไฟแดงนะ เบี่ยงซ้ายเลี้ยวได้เลยนะครับ ไปทางกำแพงเพชรเลยพี่18ล้อก็นำไปแล้ว ลงมาหน่อยเลี้ยวขวาไปทางกำแพงเพชรนะครับ ถ้าตรงไปมันจะไปวังเจ้านะ นี่นะครับ จากป้ายนะครับจะเห็นนะครับว่าหมายเลข12เนี่ยมันจะมาโชว์นะครับ มันจะมาโชว์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายมาได้ไม่กี่กิโลครับ เลี้ยวข้ามสะพานมาแล้วก็จะมีโค้งซ้ายกว้างๆมานะครับว่าชิดขวาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นแยกไฟแดงนะครับ ครับถนนคอนกรีตนะครับ แยกไฟแดงเลย ถ้าตรงไปนี่ก็คือ ลงไปกำแพงเพชรนครสวรรค์กรุงเทพนะครับ ชื่อแยกนี้ก็คือตากแม่สอดนะครับ ชัดเจนมากว่า ใช่แน่นอนอ่ะไม่ผิดแน่นอนนะครับ แล้วก็เห็นหมายเลขถนนไปแล้วเมื่อกี้ จาก สามแยกนะครับ แยกตากแม่สอดเนี่ย เลี้ยวซ้ายมาประมาณ2กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอปั๊มปตท.นะ เป็นปั๊มใหญ่เลย ตอนนี้ก็สำหรับคนที่กลัวว่าจะไม่มี ปั๊มหรือว่ากำหนดจุดพักรถไม่ได้ก็ตอนนี้มา reset ซะก่อนทั้งเรื่องของน้ำมันแล้วก็เรื่องของเสบียงอะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็น 80 กว่ากิโลสุดท้ายแล้วของทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ เราจะพากันมุ่งสู่อำเภอแม่สอดสุดเขตประเทศไทยชายแดนติดกับประเทศพม่าไปกันเลยครับ มีด่านตรวจมีอะไรแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่ใน แม่สอดแล้วนะครับเลยทางแยกไปสะพานมิตรภาพไทยพม่ามาแล้วนะ อันนี้เราจะไปให้ ลองดูว่าหมายเลข12มันไปสุดที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมยังวิ่งตาม GPS ของ Garmin Street Cross นะผมยังวิ่งหมายเลข12อยู่นะ อ๋อเป็นวงเวียนนะครับเป็นวงเวียนออกไปแม่ละมาดนะครับ หมายเลข12จะพาไปที่ แม่ละมาดนะครับ โอ้วงเวียน สมเด็จพระตากสินครับ รถในวงเวียนต้องไปก่อนนะครับกฎจราจรอันนี้ต้องทราบไว้นะครับ รถในวงเวียนต้องไปก่อนนะครับ12ไปไหน12ยังไม่ใช่แยก1ไม่ใช่แยก2ไม่ใช่นะครับ นี่ครับแยก3นะครับ แยก3นะ แยก3ปุ๊บนี่ครับถนนหมายเลข12ครับ หมายเลข12มุ่งหน้าอำเภอ คิดว่าน่าจะมุ่งหน้าแม่ระมาดนะครับอีกป้ายนะครับผ่านโรบินสันนะผ่านหน้าโรบินสันเรายังเจอนะครับว่าเป็นถนนหมายเลข12ไป ตลาดริมเมยนะครับ ไปได้ถึงตลาดริมเมยนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ไป อันนี้เป็นสี่แยกไฟแดงครับ ซ้ายมือเรานี่น่าจะเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับเราน่าจะวิ่งเลียบแม่น้ำไป อ๋อ นี่ครับถ้าเลี้ยวขวาไปแม่ละมาด มันยังไม่เข้า105ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้างหน้านี่แหละ นี่ครับ แม่ละมาดเลี้ยวขวา12คือตรงไปนะครับตรงไป มาเจออีกหนึ่งแยกครับแยกสนามบินครับ เจออีกหนึ่งแยกนะครับ ตรงไปครับ เจอป้ายแล้ว12ตรงไปอีกครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งของวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ ผมเดินทางมา 1 วันครึ่ง ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ จุดสิ้นสุดของทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ ที่อำเภอแม่สอดนะ มาสุดที่ตลาดริมเมย ที่ริมแม่น้ำเมยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านชายแดนแล้ว ถ้าเกิดจะข้ามไปพม่านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะต้องทำเอกสารทำหนังสือผ่านแดนเห็นมีรถเข้าออกกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ผมก็หายคาใจไปแล้ว เกี่ยวกับทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ เริ่มจากมุกดาหาร แล้วมาจบที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ภารกิจนี้นะครับสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ ด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ Yamaha X-Max Connected นะครับสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมจาก Yamaha นะครับ ซึ่งมันเป็นรถที่เหมาะมากนะครับ กับการขับขี่ใน route ยาวๆแบบนี้นะครับ ใน CC ที่ไม่มากเกินไป การบริโภคน้ำมันที่กำลังช่วยคุณประหยัดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถทำเวลาได้ในยามจำเป็นนะครับ หลายๆคุณสมบัติของมันนะมันทำให้ผมรู้สึกว่า Yamaha X-Max Connected เนี่ยมันเป็นรถที่ตอบโจทย์ผมนะสำหรับการเดินทางอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับ คงจะได้บิดเจ้า X-Max เนี่ยไปเที่ยวอีกนะครับ หลายๆที่ที่มันไกล มันก็เหมือนใกล้ ถ้าเราได้รถที่มันทำให้เราเดินทางได้สบายง่ายและประหยัดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับสำหรับ Yamaha X-Max Connected ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สวัสดีครับ